ขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่อง The Driver นะครับผม
ก็ไอ้เนตตี้ดีม
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้เขามีเยอะนะนั่งรถอย่างนี้
ใช่เขามีเยอะ แต่ผมนะครับ
หอวังซิสก็มี
ผมตัวจริงของผม โอ๊ตปาเน่าอะ
เฮ้ยแล้วกูไปดีวะไอ้เหี้ย
คนนี้น้องพลอย
พลอยสวนนนท์
สวนนนท์นะครับ ผมโอ๊ตปาเน่านะครับ
พลอยสวนนนท์
วันนี้เราก็มารถคันเดิมใช่ไหมคันเดิมไหมเหมือนเดิมเลย
ให้ทายดีกว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ว่าจริงๆเดี๋ยวค่อยเฉลย
เหมือนเดิม ให้ทุกคน เดาเหรอให้ทุกคน
ฮะให้ทุก คนเดา
พิมพ์มา
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคันเดิมหรือคันใหม่
อ๋อคันเดิมคันใหม่
ว่าเรา ไม่สามารถขายได้เป็นรถคันเดิมหรือ <laughs> จริงๆแล้วนี่คือคันใหม่แล้ว
งั้นคนดูเนี่ยคอมเมนต์เลยถ้าตอบถูกให้200 บาท
200 บาทเหรอ
คอมเมนต์เลยว่าคันใหม่หรือคันเก่า
300แล้วกัน200น้อยไป
300 บาท <laughs> ทุย พิมพ์เลยก็ทุกคนให้เวลาตอบเสร็จแล้วเฉลยเลยไหม
เฉลยก็ได้คุณรู้หรือเปล่าก่อน
เฉลยมาเลยผมต้องรู้สิรถผม
ฮะ คันที่แล้วเราเอาผิดใช่ไหม
คันที่แล้วไม่ใช่เขาที่แล้วเวลไฟ
เอาเวลไฟเหรอ
แล้วเวลไฟ
เอาแต่คนชอบสงสัยไงว่าพี่ครับพี่ครับ เวลไฟกับเอาผาดต่างกันยังไงเป็นปัญหาแบบ
ต่าง กันยังไง ปัญหาโลกแตกนะ
ปัญหาที่ทุกคนต้องถามจริงๆจริงๆถ้าตัวเก่าอ่ะ
ใช่
ดูภายนอกถึงรู้นะ
ใช่ดูภายนอกรู้ครับใช่ครับ
แต่ภายในตัวเก่านี่ดูไม่รู้ ต่างกันที่เบาะ
บอกก็มิกกี้เมาส์ไง
ฮะ
ตัวท็อปก็มิกกี้เมาส์นี่ต่างกันตรงไหน
คือเวลไฟอ่ะส่วนใหญ่มันวัยรุ่นใช่ไหมวัยรุ่นเขาจะเย็บแบบ
ครับ
ทรงเบลลี่
อ๋อหมายถึงว่าไอเย็บอย่างเงี้ยนะ
อ่าใช่
โอ้แล้วใครก็จะไปดูรู้เหรอเพื่อน
แต่ว่าพอเป็นเอาผาดมันแบบนั้นไม่ได้มันดูแบบวัยรุ่นไป
สรุปเฉลยก็คือว่าคนละคันนะครับคันที่แล้วเป็นเบลไฟเป็นตัวไฮบริด
ใช่ ไฮบริด
ของเราเป็น Alphard 2.5Z
ใช่
ก็คือสรุปง่ายๆถ้าเป็นตัวใหม่ 40
ใช่
ก็จะมี เวลไฟคิดง่ายๆจำง่ายๆเลยถ้าเป็นเวลไฟจะเป็นไฮบริด
คุณอาจจะเลือกเป็นเบาะน้ำตาลได้ถ้าเป็นตัวไฮบริด แต่เอาผาดเราไม่มี
ถือว่าสั่งกับเรานี่ถูกที่สุดแล้วของ Speedmaster จริงๆวิธีดูง่ายๆนะครับดู Alphard ตอนนี้ มันจะต่างที่ออปชั่น
ใช่ตัวนี้ออปชั่นต่างกันแบบยิบย่อยเยอะไม่เหมือนตัวก่อนอ๋อ
คือ ไม่มีม่านไฟฟ้าไม่มี double moonroof เลยซึ่งมันเป็นมาตรฐานของรุ่นนี้อยู่แล้วของ 40
เออเออเออ เออไม่มีไม่ได้ มันไม่มาตรฐานสิมันตัวที่คนต้องมี
ใช่ครับหลักๆก็คือ
คุณจะซื้อแล้วแบบเทคโนโลยีใหม่ขนาดนี้ติด Moonroof สองฝั่งคุณจะซื้อไปทำไมถ้าคุณจะไม่เอาอ่ะ
ใช่ คือหลักๆนะครับคิดได้ง่ายเลยว่าอันนี้จะเป็นเหมือนกับคลิปที่เมื่อคลิปที่แล้วมาบอกออปชันไปแล้ว
เออเออเออ
คร่าวๆอันนี้เราก็จะบอก ข้อมูลนะครับว่าถ้าเราซื้อรถ เราจะดูที่ราคานะครับเพราะว่า Alphard ตอนนี้ รุ่นเนี้ยรุ่น 40 เนี่ยเอา
ใช่ มันหลากหลายหลากหลาย
ออปชันต่างๆ แตกต่างมากเลย แต่ว่า
อืม
แนะนำว่าถ้าจะเอาพื้นฐาน basic เลย ก็ต้องมี double
ใช่ต้องมีครับ Moonroof ที่เด็ดที่เด็ด
moonroof ก่อนนะครับ ทีเด็ดแล้วก็มีม่านไฟฟ้า
มันไฟฟ้านี่จำเป็นเพราะว่าผมมีคันเก่าอยู่คันหนึ่งไม่มี
ใช้เองใช้เอง
เออลู
คันเก่าทำยังไง
กร้อนเอาผ้าอ้อมมาขึง
ขึงโอ้โห ตลกมาก แล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้อีกอันหนึ่งที่ต้องมีก็คือตรงนี้ครับ เป็นนี่ไง
อะไร ambient light เหรอ
ไม่ใช่เขาเรียกว่า super long
อ๋อ super long console เหรอ
super long super long console ใช่ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเห็นไหมมันยาวมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ
อืม ambient light ก็ยาวดูดิ
ใช่ถ้าที่จะ control ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น roof นะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม อืมอืม
ม่าน
เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดนี่เดี๋ยวดูหน้าผมสว่างเลย
ตรงนี้ทั้งหมดเปิดปิดได้หมดนะครับ
เอาผิดด้าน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 นี่หน้าสว่างขึ้น
ผิดอันนะฮะ แม้เราเปิดตรงนี้ได้เลยนี่คือเป็นจุดเด่นของเขานะครับ
เออ เห็นไหมม่านเมื่อนลงครบปุ๊บกึบกับกึบกับ เห็นไหม เออทีเด็ดนุ่มนุ่มนวล
นอกจากนี้แล้วจะมีออปชันที่เรียกว่าตัวท็อปซึ่งทางผมเนี่ย Speedmaster เนี่ยเอาเข้ามา ก็จะมี
เออ
Advance Park นะครับ
เฮ้ย
ตัวถอยจอดอัตโนมัติ
อัจฉริยะ
ซึ่งคลิปที่แล้วเราโชว์ไปแล้ว
โชว์ไปแล้วโชว์ไปแล้ว
กดอัตโนมัติกดปุ่มเดียว เขาจะสแกนนะครับ มีเป็นแบบกล้อง360นะบอกหมดเลยนะครับแล้วก็ถอยตัว
เออ เมื่อก่อนแพงออปชันนี้เพิ่ม300,000 สมัยก่อนสมัยก่อน
ใช่ครับ แต่แล้วถ้ามีไอ้ Advance Park เนี่ย ก็จะมี ไอ้พวก Overhead Display มาให้ด้วย
อ่าใช่
ก็ที่เคยทำไว้กับคลิปที่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ดีดีดีเพราะว่าปกติมันโชว์แต่ความเร็วไงอันนี้เมนูขึ้นหมด
เมนูขึ้นหมดใช่ เพราะว่ากดเมนูก็ขึ้นได้
เออล้ำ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 คือถ้าซื้อรุ่นเนี้ยมันควรต้องมีแล้วเพราะว่าด้วยความที่ว่า
ใช่
ราคาเนี่ยมัน ออปชั่นอ่ะมันไม่ต่างกันมากแต่ว่าด้วยตอนเนี้ยทั่วโลกเราเนี่ย เขาฮิต resale กัน
resale ตั้งแต่รองเท้า
เออตั้งแต่
ยันรถเลยเหรอ
การ์ด
อ๋อการ์ดด้วย
เสื้อหมวก
เสื้อหมวกทุกอย่าง
กระเป๋า
ไม้กอล์ฟ
ตอนนี้มาถึงรถตู้ก็ต้อง resale
รถตู้ยัง resale อีกเหรอ
ใช่เอ้าเขาผลิตที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวเอาผ่านเวลไฟ
อ๋อ นี่เราต้องอธิบายเขาดูไหมว่าเราสั่งมายังไง ต้องอธิบายไหม
ฮะ ต้องอธิบายเหรอ
ถึงขนาดนั้นเลยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องนะ
แค่ให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขา resale เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ตลาดอื่นเนี่ย ในโลกเขาก็เน้นรถไฟฟ้าใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่ว่าถ้าคนไม่อยากใช้ไฟฟ้าเขาก็จะใช้ไฮบริด
ครับ
คนก็จะแห่ไปไฮบริดอยู่ตอนนี้เพราะว่าไฟฟ้ายังไม่แน่นอน
ครับ
ว่าจะไหวไหม
ถูกต้อง
นะราคาเนี่ยมันก็เลยต่างเยอะทั้งที่จริงๆอ่ะมันออกมาใกล้เคียงกัน
ถูกต้อง
เอออย่างคันนี้ล้อ18
อ๋อ อุ้ย รู้ด้วย
ล้อ18
แล้วแม็กอะแม็กต่างกันไง
ฮะ
แม็กมันต้องต่างกันปะ
ก็ต่างไง
อ๋อ
ถ้าเป็นไฮบริดจะเป็น 19แต่ถามว่า18ก็พอแล้วไหมเพราะเมื่อก่อนรถเมื่อก่อน
ใช่ ก็พอสิรถตู้ไปทำอะไรอะไรเยอะแยะ
สมัยหนุ่มๆอ่ะ16แค่นั้นแหละ
อู้จะไปแต่งรถที่มันกว้างมาอย่างนี้เหรอ
แล้วหลังจากนั้นก็มา17ถามว่ารถตู้18แล้วใส่ยางหนาคุณก็ได้ความนุ่มแล้ว เพราะถ้าเกิดคุณจะใช้ล้อ19ถ้าเป็นไฮบริดเขาให้ล้อ19แพงกว่าแต่ให้ล้อ19ตอนเปลี่ยนยางคุณก็แพงกว่าเหมือนกันแต่ได้
อ๋อ แล้วบอกได้ยังเนี่ยเขาถามมาแล้วเนี่ยพี่ไม่บอกสักทีอะ ราคาเนี่ยเขาคอมเมนต์มา
เหรอให้คุณเฉลยดีกว่าเขาแล้วผมพูดละ
ก็ถ้าเป็นแฟนของ Speedmaster Trading Channel นะครับ ก็ รถคันนี้นะครับเอาผ่าน
สี่สี่ใช่ไหม
อะไรนะ
4.4 ล้านใช่ไหม
ไม่ใช่สิ
เอ้า
4 ล้าน 4คุณไปซื้อในเน็ตที่ไหนก็ได้
อ๋อเหรอโถไม่เล้าเลย
ของผม 4,250,000ได้คันนี้ไปเลย
เฮ้ยโคตรถูก
ขอโทษ 4,250,000 บาท เป็น Alphard 40 2.5Z
อืม
ออปชั่นอย่างนี้เลย มีแบบที่โชว์เลย มีออปชั่นที่มันที่ fix อยู่แล้วที่มี double Moonroof นะครับ
อ่าอ่าอ่า
มี super long console มีม่านไฟฟ้านะครับ มี Advance Park นะครับ แล้วก็มี Overhead Display นะครับ
อืม
ในราคาแค่ 4,250,000 บาท
ถ้าออปชั่นบวกลบก็เดี๋ยวเราว่ากันไป
ถ้าออปชั่นบวกลบเดี๋ยวว่ากันไปว่าจะมีจอสไลด์ มีบัน
42425 นี่มีแถมไหมมีแถมอะไรไหม
ได แถมทุกอย่าง
เฮ้ยแถมทุกอย่างเลยเหรอแถมคนขับไหม
เราจริงใจ ไม่แถมคนขับครับ เราแถมค่าจดทะเบียนให้
เฮ้ย
ประกันชั้นหนึ่งให้
เฮ้ย
มีที่ไหน
โอ้ย
แถมขนาดนี้
นั่นก็ซัดไปแสนกว่าแล้ว
แถมฟิล์มให้ด้วย รอบคัน
เออ
แถมพรมให้ด้วย
เหรอ
แล้วแถมขนาด
คือจริงๆไม่ค่อยอยากให้โฟกัสว่าเน้นว่าถูกสุดแล้วกัน
เน้นว่าเรา
ก็ถูกโอเคอ่ะแต่ว่าเชื่อใจเราแล้วกัน
แล้วก็ มีอีก option หนึ่งเพราะว่ามีคนถามมาเยอะว่าอ้าวแล้วถ้าแบบเขาเป็นเต็นท์สั่งได้ไหม เป็น wholesale สั่งได้นะครับ
ได้ดิ
ก็มาติดต่อทางช่อง Speedmaster Trading Channel เลย หรือโทรหาผมได้เลยว่าคุณเป็น wholesale นะ
จะตัดรถใช่ไหมจะตัดรถมีราคาตัดเราก็มีราคาตัดให้
เราราคาตัดพิเศษนะครับ ก็อาจจะสั่งกันประมาณสัก5คัน
ฮะเออได้
เราก็รอหน่อยอาจจะเป็นเดือนอย่างเงี้ยครับสั่งออเดอร์ไว้ก่อน เราก็สั่งให้
สามคันก็ได้แล้ว
ก็ได้ก็เดี๋ยวลองมาคุยกันนะครับ ก็ เราถ้าเป็นลูกค้าธรรมดาลูกค้าเป็นแฟนของ Speedmaster Trading Channel นะครับ ก็ 4,250,000 บาทนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่อยากจะสั่งไปขายเป็นโชว์รูมหรือเป็นขายรถบ้านเล็กๆ
อืม
ก็สั่งเริ่มต้นที่ 3 คัน
อ่าใช่สำคัญสำคัญ
เป็นต้นไปนะครับก็ติดต่อมาได้เราให้
สั่งเยอะก็ถูกลง
ยิ่งสั่งเยอะยิ่งถูกลง
นี่มัน <laughs> แมคโครเหรอ
โทรมาถามเราได้
หรือยังไงปิดเซอร์วิส
service ศูนย์
โตโยต้า
ศูนย์โตโยต้าเลยครับ
เหรอ
service ศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศเลยครับ
ทั่วประเทศ เฮ้ยสุดยอด
เรา warranty ให้นะครับ
เอ้ยเรา warranty ให้เข้าศูนย์เลย
อย่างเงี้ยเราอย่างจริงใจนะครับ เราไม่ต้องพูดโอเวอร์
เออ
ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าสนใจก็โทรมา 092258
888
นะครับ โทรหาเจ้าชายได้
เฮ้ยโหเบอร์นี่มันสุดยอดเลยเบอร์แปด
ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะว่าเราจะมา
ทำเรื่องอะไรนะ
เวไหนทำเรื่องอะไรใครอยากให้มีสาวๆก็คอมเมนต์มาเยอะ
เดี๋ยวแล้วคันนี้ถ้าเขาอยากได้คันนี้ทำไงคันนี้เลยได้ไหม
คันนี้ไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ที่แล้วใครขายนะใครขายนะใครขิงกูขิงบ้างกูขายเว้ย
ผมขาย เฮ้ย
ขายไปแล้ว
โอ้โหมาปั๊บขายเลยเหรอ
ขายเลยเดี๋ยวมีคลิปเหมือนเดิมส่งรถท้ายคลิปโชว์รถขายจริง
โชว์ให้ดูว่าเราของจริง เออไม่ได้ว่าไก่กาอาราเล่
เล่ไก่กาเล่คนซื้อนี่ไม่จะ spoil นะคนซื้อ
ฮะ เหรอ
เขารวยอันดับประเทศนะ
มีติดอันดับประเทศ
ติดอันดับ1 ใน 10ของประเทศจริงๆผมไม่ได้ล้อเล่นแต่ผมไม่อยากบอก
เอ้ยนี่ของแท้ว่ะ เฮ้ยลูกค้า
โอเคครับใครสนใจสั่งรถก็ติดต่อมาได้ไม่ว่าจะเป็นทาง inbox หรือโทรมาหาเจ้าชายก็ได้นะครับ
โอเค
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
ทุกคนสวัสดี
ขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบาย
Raise the bar.